สวัสดีค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟกับอันสโตรบวาฟเฟิลค่ะ ใส่แบบนี้แล้วมันจัง เพราะว่าข้างในมันเป็นแบบน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ น้ำเชื่อมว่างั้นเถอะ นุ่มๆ มา หุยหอมขนาดเลย กาแฟด้วยจ้า อืม ดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยสโตรบวาฟเฟิลขนมหวานนะจ๊ะนะ นี่ค่ะ อืมเมื่อกี้มันแดดออก <laughs> แดดออกพันบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็เป็นตามที่ว่าธรรมชาติเพิ่นสร้างมามันบ่แดดออกแล้วก็มืดๆแล้วก็ฝนลงเนาะค่ะลมพัดเนาะ มื้อนี้เห็นกรมอุตุว่าอากาศประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีฝนมีลมมีแดดค่ะ <laughs> แล้วแต่ช่วงเด้อพะนาอันผ่านก้อนเมฆหนาๆออกมาได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเวลาแดดออกก็บรรยากาศก็เปลี่ยนเลยเด้อค่ะ เป็นอีกสดชื่นไปเลย อ่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมานั่งกินกาแฟนำกัน เพื่อนๆทางบ้านก็สบายดีกันหมดทุกคนบ่คะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะเด้อ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ใจตัวเองเด้อค่ะ พูดเลยกันนะ เอ้ยตุ๊กตาก็มีแต่คำว่าขอบคุณที่เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ มานั่งจอยกันเนาะค่ะ มากินกาแฟดื่มกาแฟจิบกาแฟก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ตามสถานภาพอันโอกาสอำนวยว่างั้นนะ ลางคนทำงานก็บ่มีเวลาก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากดเข้ามาทักทายเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ลางคนก็บ่ดื่มกาแฟก็บ่ว่ากันอีกค่ะ มันก็แล้วแต่เราชอบเนาะค่ะเนาะ มาหมดแล้วค่ะกาแฟค่ะ หมด กาแฟหมดถ้วยแล้วก็มีแต่คำว่าขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแล้วก็พ้อกันนั้นคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ